โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีด้วยสวัสดีสุขสันต์ สุขสันต์ปีใหม่สุขสันต์เอ้ยอะไร <coughs> สุขสันต์ปีใหม่ด้วยนะ คือเราพูดแบบอัดคลิปมาเพิ่งอัด พูดแบบไม่รู้เรื่องเลย ก็สำหรับปีใหม่ก็วันพรุ่งนี้ก็เข้าต้นปีใหม่แล้วนะ วันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ หรือเปล่า นี่เป็นชุดแบบนี้เลย สวยมาก นี่นะ เป็นทรงผมนี่คือแบบชอบทรงผมมากเลยอะ โคตรเท่ นี่นะ โอเคไม่ได้โหลดทรัพยากร ก็ใคร ขอเตือนเลยว่า ใครพอแบบ มีเพชรเยอะๆก็ อยากสุ่มก็สุ่มได้นะ เฮ้ยหัวจิ้งจอกหญิง น่ารักมาก หัวจิ้งจอกหญิงก็กลับมาอีกแล้วกลับมาแล้ว แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ กล่องดวงใจเหรอ อะไร ส่วนกิจกรรมนี้รังผึ้งเขาบอกเลยว่าน่าจะเกลือเหมือนเดิม ใครที่ใส่ประหยัดไม่ควรนะ ใครแอดมาไม่ ก็ขอใครที่มีคำเนี้ย แล้วก็มีเป็นไอซ์ไอวอลวีสวยมาก เก็บไว้ได้ไหม อ่ะเก็บไว้ที่รูปร่าง ก็ส่งไปแล้วสวยมาก ส่วนของสายพี่แล้วก็ของที่แจกก็มีเป็น กระทะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ เรียกอะไรไม่รู้ ไม้เบสบอลไม่อันนี้ไม้เบสบอล เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แล้วก็มีร่มด้วยร่มที่ GM แจก ทุกคนก็น่าจะได้รับกันหมดแล้วล่ะ บอกยังไม่มีอะไรเลย โอ้แต่กิจกรรมนี้ยังมีอยู่ โอเค ไม่มีอะไรเลย
I'm the leader of the pack.
เพียงแค่นี้ขอตัวลาบ๊ายบาย ฮัลโหล บาย